โอ้เห็นแต่เห็นโชคดีวันนี้เห็นกระรอก หายไปแล้วหายไปไหนเลยวะ โอ้ไปไหนไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว เห็นกระรอกกระรอกขาวทุกคนกระรอกตอนป้าพี่น้อง ดูกระรอกตอน โอ้โหโชคดีมากเลยโชคดีมากเลยพี่น้องไปไหนล่ะไปแล้วไวมากเลย แวบๆเลย โอ้โห อ๋อพี่น้องกลุ่มนกเขากลุ่มนี้มีกี่ตัว1 2 3ป้าพี่น้อง มาดูกลุ่มนกเขากลุ่มนี้โอ้ยเยอะมากเลย ป้า โอ้มาเป็นกลุ่มเลยอยู่ตรงนี้ โอ้นกเยอะวันนี้นกเยอะมากๆเลยมันออกหากินเหมือนคนเราเนาะ ออกหากิน ข้ามมาก็กลับบ้าน เห็นอะไรไหมครับพี่น้อง เห็นอะไรแวบๆไหมเห็นอะไรแวบๆไหม เห็นอะไรแวบๆไหมตรงนี้ กระรอก <laughs> เห็นอะไรไหมพี่น้องเห็นอะไรกระรอก เจอกระรอก ตัวละ กระรอกโอ้ตัวนั้นหางขาว ว้ากระรอกหางขาวพี่น้อง คิดถึงเห็นกระรอกขาวก็คิดถึงตำนานผาแดงนางไอ่เนาะ ดู แล้วหากินน่ะกระรอกหากินวันนี้โชคดีได้เจอกระรอก เมื่อวานหาไม่เจอ ด้วยความที่เราเขาไม่รู้ว่าเราถ่ายอยู่นั่นน่ะ เขาเลยอยู่ชิวๆมากเลย ดูไปเรื่อยพี่น้องดูไปเรื่อยกระรอก โอ้ยกระโดดโอ้ยช็อตนี้สวยมากเลย กระโดดได้สวยมากเลยลูก เอากระโดดอีกกระโดดอีกกระโดดอีก กระโดดให้ดูหน่อยเร็ว ยังอยู่ไหมน่ายังดิ้นดุกดิกดุกดิกกิ่งไม้ไหวๆอยู่นั่นแหละ โอ้โห มา มาดูกระรอกกันทุกคนโอ้สนุกเลย <laughs> สนุกเขาแหละ ไปไหนแล้วฮะ พามาดูกระรอกครับทุกคน พามาดูกระรอก อ๋อ พามาดูกระรอก ดูเต็มที่ไปเลยเด้อทุกคนวันนี้ ดูกระรอกกัน ก็หากินไม่ได้ไปไหนเลยนะกระรอกขาว กระรอกขาว ก็ไม่ใช่ขาวทีเดียวแล้วก็มันสีเขาเรียกว่าผิว ขนเขาจะสี อ้าวไปไหนแล้ววะ สีดอกๆอ่ะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ให้ดูหน่อยสิอยู่ให้ดูนานๆหน่อยลูก อ๋อได้ฟังเสียงนกแทนก็แล้วกันถ้าไม่เจอน้องกระรอกไปแล้วน้องกระรอกไปแล้ว โอ้นั่นดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะใช่ไหม อ๋อนั่นลมพัด อ๋อไม่เจอแล้วทุกคนไม่เจอแล้วน่าจะไปแล้วล่ะ